าย
วันเสาร์หันแห้ง
กินไม่ได้
ขายก็สิแจกน้ำ
ผมบ่ได้กินนอกมือคืออื่น
นะขายแต่แจกพร้อมขายแจกมันจังเบิดไว้เนาะ
ก็สิประกาศบอกว่ามาเด้อมาเด้อสิแจกแล้วหมอลำสิเต้นแล้ว
เมนูค่ะนี่ พ่อ พ่อกานต์ชัยค่ะ
เป็นไงพ่อมันคืนนอนหลับฝันดีป่ะ
ผมผมไปมาแล้วนะผมไปมาแล้วนะ
มันดีแล้วเราถูกหวย
สบายดีไปมาแล้วน
เออ
เราได้เงิน
ะไปมาแล้วนะ
ผู้ใดถูกหวย
พอมันถูก
โอ้
ฮะ ของเท่
ของแท้
มันถูกเก่าสี่
มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังค่ะ
ผมมาเห็นผมไปเห็นตอนเช้าแล้วผมไม่ได้ไปแล้วเมื่อคืน
ต้มปลา
ต้มปลาค่ะพี่น้อง
ปลาบึกปลาจังไงกะเพิ่นลงอัน
นั่นน่ะ
อาณาจักร
นั้นก็สิยะเอ่อสิหยัง
โอ้แสดงว่ามีมีคอนเนคกันพร้อม
ต้มปลาหยังคะเนี่ย
ปลาบึก
เรียบร้อย
ปลาบึกค่ะพี่น้อง นี่แม่ครัวของเรา
นะ
นี่
แน่นอน
ผมไม่กล้าไปหรอกครับ
ผมกล้าไปดอกเดี๋ยวไปซ้ำร้อยอีพอ
บรรยากาศอยู่ อาณาจักร
โอ้พี่น้องเบิ่งบักแตงใส่มันถึงวิธีได้นี่
แต่เมื่อเช้าอ่ะไป
พ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้อง
บอกเราไปนอน แต่ไปถามอยู่นะพ่อ
มัก แตงบานเฮาปลอดสารพิษด้วยนั่นล่าง
แตงข้างบ่แตงสร้าง
แม่น
ต้ม
ตำ
ปลาบึกค่ะพี่น้อง
นั่น
ไผ
ก็มวนอยู่ได้อล่ะนี่พี่น้อง
บ่ม่วนอยู่บ่
เอ๊ะ
โอ้เนี่ยของแซ่บมือนั้นเพื่อนกับต้มสู้กินนะครับ
เมื่อวานนี่
เมียนหมูหวานยังแซ่บเลย
ไปผมว่าไปทำงานเปิดร้านอาหารเถอะอร่อย
อืม
จริง
บ่
กับข้าวอร่อยจริง
เป็นแม่ครัวให้เราก็พอ
อืม
เวลาเรามา
เออกินให้พ่อกันใช้
เขาพากันอัน ติกดู
ไปดูไปบ่ได้
ปวดขี้เมาเห็ดกับข้าวแซ่บ
ปกติพ่อกันใช้มา
แม่นอยู่พวก
ทีมมีแม่กับไม่ให้กับเขา
ถ้าแบบ เฮ็ดกับข้าวแซ่บอีหลี
แม่น
เห็ดกับแกม
เดะ
เฮ็ดกับแกมให้เรา
ๆอู้
เอามื้อนี้คือบ่มีน้ำน้ำน้ำชาล่ะ
แกม
อุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวพูดคำนั้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาน้ำชาเดี๋ยวมาอีก
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวน้ำชามาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ขายตัว
อ๋อเดี๋ยวจะไปขายตัวใช่ไหม
อ๋ออย่าคู่ลงมาขึ้น
ไม่ไหวไม่ไหวเมื่อวานตั้งแต่สิบโมงก็ทำอยู่
โอ้ยตั้งแดดก็แดดหอนก็หอน
เพิ่น
ร้อนร้อนเอา
โอ้เพิ่นกินแต่เว้นผดเว้ย
สู่ชีวิตคัก
ผมสู้บ่ไหวเมื่อวานเพิ่นก็พาผมกินตั้งแต่สี่โมงเช้า
เมื่อวานนี่เจ้ายังว่าอยู่ในบ้านเขาตั้งเลยเด้นี่
สี่โมงเช้าเอามาจากโมงมาฮอดจากโมง
ตั้งแต่แดดเที่ยงเว้นเนาะเมื่อ
เก้าโมงกว่า
อ๋อเก้าโมงกว่า
วาน
ครับมาฮอดนี่
หรอ
ไปเออแม่
เก้าโมง
แกกินเช้ากันด้วยเหรอ
แม่นุชแม่วักเซาเอาเขาไปส่งเขานี่เขาว่ามามาก
ผมว่าอยู่
อันนั้นก่อนหลังนะทั้งนี้เลยว่าน้ำบ่ไหล
โอ้
บ่บ่ท่านกินน้ำเขา
มาแล้ว เป็นพัดไหมไทยแล้วนี่
เขาเลยว่ากินก่อนกินก่อนเขาว่า
เอาเดี๋ยว
ยอมยอมใจจริงๆที่กินแบบนั้น
เดี๋ยวบอกลา
อ๋อบัตรนี้บัตรนี้มีจำนวนอยู่กับจับแจกยัดไปคนละสอง
ก็
แจกกับโรงเรียนกับสิบ่ได้ที่นอ
ผู้ใดซื้อแจกเลย
เอาใครไหว
บันมาลัยหยอดกับขัวมัน
บัดมาลายหยอดกับขัวมันได้สั่น
แล้วยัด เรียบร้อย
ไปใช้สเงิน
ขายดีค่ะกระหยอดบ่มี
เดี๋ยวไปซอยเดี๋ยวไปซอยขายน้ำเดี๋ยวไปซอยขายกัน
เรียบร้อย
ขายแล้วสั่งว่าตีซองก็คือตีซองนำเราเด้อ
ซื้อสองแล้วกิน
แมนเพิ่นสั่ง
แม่นถ้าเพิ่นบ่สั่งอะล้างหันอีตีซองตีซอง
ซื้อหนึ่งแถมสอง
เฮ้ยอุ้ยหนึ่งแถมสอง หมดเร็วแน่
เขามันเบิดเนาะ
ซื้อหนึ่งแถมสองเรียบร้อยดี
หมดเร็วแน่
คนแถวเฮาเที่ยงคืนก็เริ่มซาแล้ว
ถึเออบ่มีเนาะ
คาดว่าคนจะหลายป่ะคะ
ก็น่าจะเริ่ม
หลายเลยวัยวัยรุ่นนี่สิบ่อันนั้นวัยรุ่นบ่ทันได้ซื้อบัตรนะ
เขาสิไปเขาเบิ่งเลิกไปเลยเนาะเขา ไปกับบ่คุ้มเขาเลยเนาะ
แห้งบ่
ขายบัตรล่วงหน้านี่
อืม
วัยรุ่นแห้งบ่ทุกอยู่บ้าน
ทำไมผมไม่เห็นวัยรุ่นเลยแถวนี้ผมขับรถแล้วไม่
วัยรุ่นวัยรุ่นยังแถวเบิ่งตีมื้อแลงแต่ว่าบ่
เขา เขาอากาศมันร้อนอยู่
เขา เขาสิตีกันบ่
ผมไม่เห็นเลย ผมไม่เห็นเลย
เขาตีกั
เ
อากาศมันร้อนอยู่
แม่นบ่
ปกตินะพอไต่บ่บ่ปานใด
บ่มีนะ
เต้นสอดแจ้ง
อืม
แต่อันนี้ไม่แน่ชัด
แรงงาน
แม่นบ่
นี่สังกะสีแห่งอาจ
สอดแจ้งนี่
โอ
จะ
้
อาจจะบตี
ได้การ นี่แหละครับก็สิได้กองอยู่นำกันนี่แหละเบิ่งทรง
ปกติเต้นม่วน
บ่ได้กล้องนะ
กอะไรคือกองอ๋อ
สอดแจ้ง
เมากองอยู่นำกันแหละเฮาบ่ไปไสดอกเบิ่งทรงเบิ่งสภาพผมละเบิ่งผมมาเด้อ
โอ้ หน้าลำหน้าลำโพงนะ เจอผมหน้าลำโพงนะ
ใช่
หน้าลำโพงซ้ายสักพักหนึ่งไปอยู่หน้าลำโพงขวา
เอาศาสตร์เอาเอาศาสตร์ผืนใหญ่ๆอะสีน้ำเงินน่ะไปต่อกันสองผืนผมสินอนเกียกอยู่นั่นเบิ่งทรงบ่ไปไสดอก
เหมือนเมื่อวานเลยมึง
เออ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
แต่
แม่นครับเดี๋ยวสิไปไล่สดอยู่ดอก
เนาะแต่ไปปักแซงก็จนเขาเก็บเวทีจะได้มาเนาะไล่นะกับเรามา มาก็บ่ได้นอนอีก
บรรยากาศค่ะพี่น้องมวนมวนมวนค่ะ
แล้วก็เอิ้นกินหมดมืออีกคำจนว่าเมื่อยไหวเด้อ
นี่ตั้งแต่แกมาในกี่ลังแล้วเนี่ยชายเย็นกี่ลังแล้ว
หมูเฮากินหมดจากหลังมามื้อแรกก็สามเนาะ
โอ้โห
โอ้
สามหลังเนาะ
ปกติมามือเดียวหกเจ็ดหลัง
นี่นี่หน่อยได้
โอ้
หกเจ็ดหลังมันหน่อยเนาะ
บ่บ่ มื้อคืนจากหลังเอา
เมื่อคืนสาม
มื้อคืนก็หลายเติบอยู่เดะ
สาม
สามเมื่อคืนสาม
สี่
เรื่อยๆนะ
โอ้
สี่เหรอ
กินมาเรื่อยๆ
สามโอ้สามสิงหนึ่งสี่
โอ้สี่อืม
ไปเรื่อยๆนะ
นั่งคิดอยู่เมื่อวาน เอาเบียร์ไปใส่ไว้ตรงไหนในท้อง โอ้ผมไม่ไหวครับ ไม่เคย ไม่เคยกินตั้งแต่เช้าเช้าๆแบบนั้นนะไม่เคย
อืมผมก็บ่กินกลางเว็น
ปรึกษายังเขาเจาล้างหน้าแต่เด็กน่ะอยู่ในบ้านก็เอ้าก็ก่อนนั่นอีก แต่ตอกโป้งปุงปุงข่อยเลาะเอาของไปไหลามเขาจะมาเขาก็ไปนั่งในหันเอาบัตรไปส่งเขา เขาจองบัตรไว้แต่มือหันกำลังส่ง
อ๋อจองบัตรจอง
บัตรเขาจองไว้บัตรละร้อย
อืม โอ้
แต่ว่าเขาก็เอาเงินให้แล้วกำลัง
ครับ
ส่ง
บัตรบัตรหน้างานจักจักบาทนะครับ
ร้อยยี่สิบ
โอ้บัตรหน้างาน
เราซื้อเท่าไหร่ เราก็ซื้อร้อยเดียวนะ
เราซื้อร้อยเดียวบัตรแข็งไง
เออ บังคับบังคับ บังคับ
อืม
บังคับไม่ซื้อนั่งงานก็ซื้อร้อยเดียวบังคับ
แล้วก็ซื้อ
อ้าวไม่บังคับบ่ไอ้หน้างานร้อยยี่สิบเลยเหรอ
อ๋อ
เราก็ซื้อร้อยเดียวบังคับไง
มาครับ
โอ้ย
เป๋ผู้เป๋มันมีบัตรพอคน
นี่น้ำข่อย
อยู่หน้างานนะ
มันซื้อยังอยู่น้ำข่อยข่อยเอาฟรีเอามาน้ำข่อยข่อยบ่ได้ขายข่อยสิให้ซื้อๆ
ได้บ่
นี่
นู่นนู่น
นี่พี่น้องเนี่ย
เออนนนนน
มีเพียบเลย
ก็น้ำเจ้าลายอยู่ตัว
ฮะ
เจ้าก็ดึงอยู่เฮือนเจ้าให้ก็ได้ตัวที่ว่ามันเหลือค่าน่ะ
ก็จะบัตรเป็นงามว่ะ
มีอยู่
อ่าก็เอาตัว
บัตรใส่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
นี้ให้เขาก็ได้ตัว
บัตรสวยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขอไว้สักอันมันเป็นที่ระลึก
ผมขอเบิ่งเบิ่งสีบัตร เออเป็นที่ระทึก
เออเป็นที่ระลึก
ใช่ผมขอไว้สักอันหนึ่ง
นี่พี่น้อง
เพราะว่าไม่รู้จะซื้อบัตรไหนแล้วเพราะ
อ่า
นะครับบัตร
เหมาไปเจ็ดแปดพันแล้วไม่รู้จะซื้อ
บัตรค่ะ
บัตรการกุศลนะครับ
บัตรไหนแล้ว
อยู่บ้านมี
หาทุนซ่อมแซมอาคารเรียนนะครับหม่องที่พ่อกานต์ชัยอยู่ตะกี้พ่อกานต์ชัยอยู่มีแต่ต้นกกตำสากกเดียว
นั่นแหละ แม่
ตอนนี้ก็เหลือเท่าเดิม
เดี๋ยวเท่าเดิมเหรอ
มือเนี่ยก็เหลือคนเก่า
กดทำตากับเท่าเก่าวะเต้
กกเก่า ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผม
ป้าร่มเย็นดีค่ะโอ้ย
เอ๊ะ เชิญครับเชิญครับ
เมื่อวานมันลมแรง
เอานี่ครับพี่น้องเด้อนี่บัตร
เมื่อวานแบบนี้
เออเมื่อวานนี่พอวันนี้ลมแรง
บัตร ร่วมทำบุญนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับหันผู้ใดมาหนางานร้อยยี่สิบบาทนะครับ
อุ้ยอันนั้นไม่อีหยังน่ะ
มา
ไม่ดูไม่ดูขึ้นมายังติ้วไม่โบกบ่
สมทบทุนซ่อม ซ่อมแซมอาคารเรียนนะครับของบ้าน
อันนี้ เขาเอาไว้
โอ้กันใจ
อ่า โรงเรียนที่พ่อการใช้
อ๋อ
เคยเรียนสามสิบแปดปีให้หลังนะครับ
สามสิบแปดปีให้หลัง
เงียน
อืม
แล้วคลิปนี้ไว้สักนี้นะครับผมสวัสดีครับ
บ่ทันละหมด
โอ้
ปลูกยังไอ้โคก
<laughs>
โรน
เอาได้ละเจ้าของเพิ่น
นี่แหละถือไว้มันนี้แหละสิปันกันเขามือแรงของเฮา
เลี้ยงแบบธรรมชาติอาบน้ำเอง อาบเองอาบมือที่หาเที่ยวไม่โดนลูกค้าเหรอ
เด็ดเอาไปแจกอยู่สิซ่อมเมืองเด้
อ๋อ
ก็ได้ขายหกใบบัดนี้บัดนี้เอาหายบกโอยเมื่อวานนี่สิบใบได้มันสั่งไว้มื้ออื่นเขาก็โอนให้ผู้เจ
เงียวก็ทายกับ ก็ทายจังหันได้ไปทายที่ปาก
ผู้เจแล้วก็เอาเงินเราออกเลยถักถามเรื่อง
แลนกับป้าแล้วมัน
ไม่โปมี
โอ้โหแต่แซ่บบ่ค่ะพี่น้อง
ปั๊มน้ำมัน
อืม
ถ้ากันไรก็ไตซ้อน
บอ
ยัง
หนองไรก็ไต
โอ้เพิ่นต้มเพิ่นต้มปลาแซ่บๆเนี่ย
บ่
แม่นเมื่อวานผมสดกิน
ว่าไง อร่อยมากเลย
เบิดหม้อเลย
ไม่ได้อร่อยเพราะหิวนะ อร่อยจริงๆอร่อยครับ
บ่แม่นหิวเขาวบ่
เฮ็ดเกี๊ยวน้ำเด้อเกี๊ยว
บ้านอีก
แจ่วแจ่วพริกพริกป่นบ่โอ้ยสุดยอดเลยแล้วน่ะ
ที่ไปหา คิวรถตู้มันสิอยู่คน
อร่อยมากเลยเมื่อวาน
สดกับข้าวเหนียวบ่ดิโอ้ย
คาราโอเกะค่ะ ขางคาราโอเกะ
กดไหลย้อนนี่ผมกินเบียร์กับมันแซ่บคือเก่า
เอาไปแล้วเหรอลูก ไปพักผ่อนเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกเสียงมอมี่
ฮะไป
เอาลงมาแล้วลงมาแล้ว
อันนี้เฮ็ดหยังแห้งแท่งน้ำบ่คะ
แห้งน้ำค่ะ
อืม
เพิ่นจะอยู่
เรียนบ้านเพิ่น
เพิ่นจะบ้านเพิ่นอยู่นี่
แม่น
อืม
อ๋อ
เข้าไปนอน เข้าไปนอนไหนกัน
เขามาก็เห็นอันบ้านเพิ่นเลย
เอาโรงเรียนเหรอ
อันนี้มันเฮ็ดบ้านค่ะเป็น
เปิดโรงเรียนให้เลย.